คุณธนงดวงนิจีขอบคุณนะคะคุณธนงบ้านไกลขอบคุณนะคะคุณธนงบ้านดอน ขอบคุณนะคะที่มาทักทายนะคะ เนาะ มาเจอพระจันทร์ยิ้มแฉ่งแล้วค่ะพระอาทิตย์ยังสว่างอยู่ไม่ตกดินดีเท่าไหร่เลยเจอพระจันทร์แล้วนะคะทุกคน นี่อันนี้กี่ค่ำแล้วเนี่ย นี่กี่ค่ำแล้วคะ สวยไหม เนี่ยแสงยังสว่างอยู่เลยแต่พระจันทร์เห็นแล้วนะคะ นี่จ้ะ นะ พระจันทร์ขึ้นทางไหนเนี่ย เหมือนขึ้นทางทิศตะวันตกเลยอ่ะเหมือนขึ้นทิศใต้หรือเปล่า พระจันทร์ขึ้นทางทิศใต้นะทุกคน นะคะ อยู่อยู่ที่อ่า สิบเอ็ดนาฬิกานะพระจันทร์ตอนนี้นะ แสงยังสว่างอยู่เลยเห็นพระจันทร์แล้วค่ะทุกคน นะคะนี่ เนาะ เนี่ยยังไม่มืดเลย เห็นพระจันทร์อยู่ เนี่ยนะคะยังสว่างอยู่เลยนะคะ เห็นพระจันทร์แล้วนะคะ สวยเหมือนกันนะเนี่ยนะนี่ ยังสว่างอยู่เลยค่ะ เห็นพระจันทร์แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเดินไปทางนู้นนะเดินไปทางหน้าบ้านนะ อาจจะเห็นชัดกว่านี้นะคะทุกคน นะคะนี่พระจันทร์นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเดินไปหน้าบ้านนะจะเห็นชัดกว่านี้หรือเปล่า อันนี้บัง อ่าใบต้นยางบังอยู่นะ เอ้ยไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะสามสิบแปดกำลังใจเหมือนกำลังเดินถอยหลังอยู่ กำลังเดินถอยหลังอยู่เพื่อให้เห็นพระจันทร์ค่ะ อันนั้นไง อ๋อ เห็นแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพระจันทร์นะคะทุกคน นี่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  นี่พระจันทร์นะคะทุกคนนะ คุณวิภาขอบคุณนะคะที่มาทักทายจากคุณวิภาจ๋า ขอบคุณหัวใจทุกสีดอกกุหลาบนะคะดอกทิวลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณวิภาเนาะ นะ ตอนนี้แบบกำลังแหงนอยู่ ตอนนี้พระจันทร์อยู่ที่ประมาณ อ่าอยู่ที่ประมาณ อยู่ตรงอ่าประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพระจันทร์ตอนนี้นะคะทุกคน นะคะขอบคุณคุณวิภาค่ะ ให้หัวใจทุกสีมาดอกกุหลาบดอกซากุระนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า นะคะ นะช่อดอกไม้ด้วยขอบคุณคุณวิภานะคะ นี่พระจันทร์พระจันทร์ นะ นะคะ เนาะ นี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะทุกคน เนี่ย ยังสว่างอยู่เลยอ่ะเห็นพระจันทร์แล้วนะคะทุกคน นะจ๊ะ นี่ ตอนนี้พระจันทร์กำลัง เริ่มมัวค่ะ พระจันทร์เริ่มมัวแล้วเพราะว่าอะไรไม่รู้อะเมฆบังป่ะ เมฆบังนะคะคุณวิภาสวัสดีคุณโบมนะคะคุณวิภาสวัสดีคุณธนงนะคะ ขอบคุณคุณวิภาค่ะ คุณวิภาสวัสดีคุณบุภานะคะ คุณธนงสวัสดีคุณบุภาอ่าคุณวิภานะจ๊ะ คุณบุภาสวัสดีคุณวิภานะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณวิภาเนาะ นะคะฝนตกไหมคุณวิภาฝนตกไหมจ๊ะ ฝนตกไหม คุณวิภาสวัสดีคนเสเพด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ทุกกำลังใจนะอันนี้พามาชมพระจันทร์นะคะเห็นพระจันทร์แล้วพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะ ขอบคุณทุกท่านมากมายที่มาทักทายกันจ้า นะคะ เนี่ย นะ คุณวิภาบอกไม่ตกค่ะโอเคค่ะคุณวิภาสวัสดีคุณอัชรานะคะ ขอบคุณทุกท่านจ้านี่พระจันทร์เห็นแล้วนะนี่นี่พระจันทร์พระจันทร์ นี่ นะ ในกล้องเหมือนกับเอ่อเกือบจะเอ่อครึ่งครึ่งดวงแล้วนะ แต่ของจริงมันแค่เสี้ยวเดียวเองนะคะทุกคน นะคะคุณวิภาสวัสดีชายเจ้าน้ำตาค่ะ นะคะขอบคุณสี่สิบกำลังใจนะคะแปดท่านที่จอดให้ พามาชมพระจันทร์นะคะทุกคน จันทร์คืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ นะจันเสี้ยวนะเรียกจันเสี้ยวนะวันนี้จันเสี้ยวนะคะทุกคนยังไม่เต็มนะคะ พระจันทร์ยังไม่เต็มดวงจ้า นะคะ เนาะ พระอาทิตย์ยังไม่อ่าเขาเรียกว่าอ่ายังไม่มืดเลยอ่ะเห็นพระจันทร์แล้วอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะ